อ่าไปไหนคะ
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปรับน้องกายค่ะ เราเคยพาน้องเกดพาไปทัวร์แบบรับรับน้องเกดที่โรงเรียนแล้ว คราวนี้ตามน้องกายบ้าง โรงเรียนน้องกายเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านอืมเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องนั่งรถไฟฟ้าเนาะ
ไม่ต้องขับรถไปค่ะ ขับไปสักประมาณ จริงๆ ถ้ารถไม่ติดก็ห้านาทีก็ถึง แต่ว่าส่วนใหญ่รถจะติด
อ๋อส่วนใหญ่รถติดก็ปาไปประมาณ
สิบห้าแล้วก็ยังติดแบบทางเข้าโรงเรียนอีกนานมาก
เออ ที่จริงแล้วอ่ะที่โรงเรียนอะยาวสุดเลยบางทีนะเคยเจอแบบ ติดนานที่สุดประมาณยี่สิบนาทีอ่ะที่โรงเรียน
คือด้วยความที่ทางเข้าโรงเรียนแคบลานจอดรถมีน้อย และผู้ปกครองก็ขับรถเก๋งไปรับกันทั้งนั้นเลยเลยทำให้การจราจรแออัดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนเวลาเล็กน้อยนะคะ ไปจอดรถแล้วก็รอน้องกายเดี๋ยว
โอเค
ชวบเป็นคนขับตามเคยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะโชว์พวงนี้ เป็นบัตรรับน้องกาย
อ๋อต้องใช้บัตรรับน้องกายด้วย
เออแบบมีครบเลยน้องเกดน้องกายนะคะ อืม อันนี้ของบัตรน้องเกดก็มีติดรูปอะไรเงี้ย แล้วก็น้องเกดโรงเรียนเรื่องมากมากต้องมีแบบ รูปหน้าผู้ปกครองด้วยอะไรเงี้ย ส่วนน้องกายก็ง่ายๆ บัตรรับง่ายๆ ก็คือต้องคล้องบัตรนี้
ถ้าถ้าไม่มีนะเขาปรับเงินนะ หยอดกระปุกปะ
อืม มีช่วงแรกๆทำบุญแบบ เขาเหมือนป้องกันแล้วก็ให้ให้พกบัตรจริงจังแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยจะมีช่วงหนึ่งที่แบบผู้ปกครองขี้เกียจทำบัตร อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะแบบรับไปเลย จริงๆคุณครูเขาก็ชินหน้าหมดแล้วนะคะ คือเขาก็ จำได้หมดแหละว่าคนนี้มารับใครอะไรเงี้ย แต่ว่า เพื่อป้องกันกันพลาดอะไรเงี้ยก็
เขาเป็นระเบียบนั่นแหละจริงแล้วอ่ะเออเขาอยากทำให้เป็นระบบระเบียบมากกว่า
ห้อยบัตรใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบ พอเริ่มกลับมาใช้ระบบที่จริงจังมากขึ้นก็เลยมีการปรับเงิน แต่ว่าไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ เอาไปทำบุญ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ปรับเงินแล้วนะ เพราะว่าน่าจะแบบเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองมีบัตรให้ผู้ปกครองทุกคนเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ลืมเอามาหรือแบบบางทีให้ญาติพี่น้องมารับแทนแบบคุณพ่อคุณแม่ที่ทำบัตรไว้ไม่ว่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปแจ้งเรื่องที่ธุรการได้ เดี๋ยวจะถึงซอยโรงเรียนน้องกายแล้วนะคะ ไม่รู้รถติดหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่ามาก่อนเวลาพอสมควรแหละ น่าจะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่อาจจะโชคไม่ดี เพราะว่าปกติน้องกายเรียนพิเศษไงจะเลยเลยเลิกสี่โมงเย็น แต่ถ้า เด็กปกติที่ไม่เรียนพิเศษตอนเย็นก็จะเลิกบ่ายสาม ถ้ารถติดก็คือเราติดรอบที่เขามารับ ก่อน เด็กรอบไม่เรียนพิเศษ
รับคนที่ไม่เรียนพิเศษใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้
ใช่ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ อ่า นี่เลี้ยวเข้าซอยแล้วนะคะ ดูแววแล้วค่อนข้างโอเคเลย
อ่าโอเคเลยเนาะ
ค่อนข้างโอเคมากๆ อ่า ถึงเรียบร้อยแล้ วเห็นไหม
นี่เหรอ
ทางเข้าค่อนข้างแคบเลยล่ะ
โอเค
แต่ว่ายัง
โรงเรียนโรจน์จิราภานะ
ใช่
โรงเรียนอนุบาลโรจน์จิราภา
ยังพอมีที่เหลือ้
โอ
นะ
สบายโล่งๆเลย
โล่งเลยเราไปข้างหลังไหมหรือว่าตรงนี้
โล่งๆเลย นะ ไปข้างหลังดีกว่า
ข้างหลังเวลาออกออกง่าย
ข้างหลังจะได้ไม่ต้องไม่ต้องรอคนอื่นเวลาเราเสร็จแล้ว
ใช่แล้วโอ้ยแดดแรงชะมัด แดดแรงมากเลยระวังระวังรถแป๊บนึง เดี๋ยวเราเดินไปรอน้องกายก่อนเนาะ เพราะว่าเวลายังไม่เลิกเดี๋ยว แม่แอนพาทัวร์เองว่าโรงเรียนน้องกายเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ
อืม
คุณแม่ถอยเข้าต่อเลยค่ะ วันนี้ทำไมมาเร็วจัง
ครับ
นี่มาถ่ายคลิปรับน้องกาย
โอ้โห ชีวิตดีดีอยากเป็นอย่างนี้มั่งจัง
มาถ่ายคลิปรับน้องกายกลับบ้าน จริงๆถือว่ารถค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะ
ไม่หรอกแต่ก่อนถ้าถ้ามามีเคยเจอแน่นกว่านี้ จอดไม่ได้เลย อันนี้ถือว่าโอเคละ
โรงเรียนน้องกายก็จะเป็นโรงเรียนแบบอนุบาลเล็กๆน่ารักมีแค่อนุบาลอย่างเดียวนะคะ นี่เลยที่ present มากๆก็คืออาคารเรียนนะ
อ่า
น่ารักมากสีสันสดใส
อุ้ยมีนี่ด้วยนะ มีสนามเด็กเล่น
มีสนามเด็กเล่นด้วยแล้วก็เป็นทรายดีๆเลยนะ แต่ช่วงนี้คือโรคระบาดเยอะทางโรงเรียนก็เลย ก็เลยปิดชั่วคราว เดี๋ยวเราไปนั่งรอตรงนู้นดีกว่าเนาะตรงนี้ก็ร้อนอยู่ดีอะเดี๋ยวจะไปนั่งหน้าบันได
นี่ไงสนาม มาไปสไลเดอร์สิ
บ้าได้ที่ไหนล่ะ
มามาไปสไลเดอร์ที่อายเด็กไหม
ก่อนไปก่อนเลยค่ะ
<laughs> อายเด็กไหม
เดี๋ยวเขาพังลงมาทำไงเขารับน้ำหนักได้แค่เด็กอนุบาลนี่ฉันอายุมากกว่าลูกเจ็ดเท่า
เขาไม่ได้ปิดนี่
ปิดเนี่ยเมื่อกี้เขาติดป้ายตรงเนี้ย ขอความกรุณางดเล่นทรายจะเห็นเลยทรายเขาโอเคเลยนะ แต่ว่าทรายมันก็แบบนึกออกปะเช็ดล้างทำความสะอาดไม่ได้ มันก็อาจจะมีเชื้อโรคเพาะอยู่ในนั้นเขาก็เลยขอความร่วมมือ ปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ เพราะว่าอีกตั้งประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าน้องกายจะเลิก เราก็แอบมานั่งในห้องธุรการตากแอร์เย็นๆ เพราะข้างนอกร้อนมาก ใกล้ได้เวลาแล้วนะคะ เมื่อกี้แอบส่องกล้องวงจรปิดน้องกายกำลังต่อแถวเดินลงมาข้างล่างแล้ว
อืม
ตอนนี้น้องกายเรียนอยู่ชั้นสาม เดี๋ยวก็ใช้เวลานิดนึงเพราะเด็กๆลงบันไดกันช้า เพราะฉะนั้นต้องแบบระมัดระวังกันนิดนึง ค่อยๆก้าวทีละขั้นแล้วแบบจำนวนหลายห้องด้วย ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราแอบส่องกันตรงนี้ดีกว่า ไม่ค่อยมีผู้ปกครอง
อืม
ไม่ต้องไปเบียดกับคนอื่นเขา
ทยอยลงกันมาแล้วนี่
ใช่แล้ว
ทยอยกันมาแล้วนะ
อะไรนะคะ
ทยอยหลายห้องเลยใบไม้มีหนอนไหมเนี่ย
มี
กลัวหนอนมากเลยใบไม้แหว่งแล้วป๊าป๊า
เอ้ ยเอ้ย
ใบไม้แหว่งเยอะมากเลย
ไม่แม่เยอะมากมามากลัวหนอนใช่ไหม
กลัวหนอนมากที่สุดในชีวิต คือดูดิใบมันแห ขนาดนี้แสดงว่าหนอนมันต้องตัวยักษ์มากเลยนะเนี่ย
ตัวยักษ์ยังไงก็ไม่สู้แอนไม่ได้หรอกแอนตัวยักษ์กว่า เด็กเพียบ
ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักบายบายไว้ก่อน
bye bye เขาเขาก็ bye bye ตอบด้วย
อ้าวนี่ไง ทำไมมาเร็วอ่ะทำไมมาเร็วอ่ะฮะ จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
ไม่แกหนู
เมื่อกี้ทำไม
ไม่แก
อ๋อหนูเห็นมา
หนูเห็นจากข้างล่าง
อ๋ออย่างงน ไปแล้ว อยู่ไหมลูก
อันนั้นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ตรงนั้นภาษา
ไปทางนี้ได้เหรอ
ไม่ได้ทางไปน้องกายบอกว่าทางไปเรียนห้องภาษาอังกฤษคือไปทางนี้
อ๋อแล้วเราไปทางไง
เราก็ต้องย้อนกลับไป
ไปเด็ก ครับ ทำอะไรครับ อะไรครับกายเอาอะไรมา
ดอกไม้
หาดอกไม้เหรอโอ้ดอกอะไรอ่ะ หอมไหมลูก
ไม่ดมเลยพยักหน้า เหี่ยว มันมีดอกไว้ อันนี้ อันนี้ต้นลีลาวดี นี่คือดอก
น้องทีมอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
อันนี้ดอกแก้วดอกเล็ก
น้องจอนน้องออแกนอนุบาลสามค่ะ
แอนนัดใครไว้ป่ะ
น้องออแกนอนุบาลสามค่ะ
ใครนะ พ่อแวนใช่ไหม วันนี้เรียนเป็นไงบ้างลูก วันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกเหรอ สนุกยังไงอ่ะที่เรียน
สนุกมาก
สนุกมากเลย
เรียนวิชาอะไรบ้าง หันไปพูดสิหันไปพูด
วิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษา ไทยมวย
หิวข้าวไหม
หิวไหม
หิว
บนรถมามาซื้อขนมมาให้
หิวนมไหม
ใช่แล้ว เอาไหม นั่งกินรอบนรถก่อน
เป็นไงร้อนไหม ร้อนไหมครับ หืม ร้อนไหมครับ ร้อนเหรออืม
อ่ะกินขนม เป็นของว่างตอนบ่าย
อะไรอ่ะฮะ อะไรเหรอกายมันคืออะไรอ่ะ เออ
butter cake เค้กเนยสด เอส แอนด์ พี
เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของแพงๆ
ไป พร้อมยัง กลับบ้านแล้วนะ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วอ่ะกลับบ้านแล้วนะดูสิรถแบบ
พอไหม กลับบ้านแล้วนะ
เยอะมาก โรงเรียนนี้รถติด น้องกายโรงเรียนน้องกายชื่ออะไรนะ
เรียนนี้รถติดจริงๆ
โรงเรียนอนุบาลโรจน์จิราภา
อ๋อ ชื่อยาวเหรอ ห้องห้องคุณครูอะไรเนี่ย
สองทับห้า
สองทับห้าเหรอ
อนุบาลสองทับห้าห้องครูอะไรครูประจำชั้น
ครูอะไรลูก
อวบ
ครับ
ครูอวบครู
อวบ
กะคืออ้อม
อวบนี่ต้องตัวอ้วนแน่ๆเลย
ครูอวบกะครูอ้อม
ใช่ไหม ครูอ้อมเหรอ
แล้วครูอวบตัวอ้วนไหมชื่ออวบอ่ะ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเหรอ
คือไม่ใช่ไม่อ้วนนะ ผอมแห้งแรงน้อยมากเลยคุณครูประจำชั้น
จริงเหรอคุณครูแล้วทำไมชื่ออวบอ่ะ
ตัวแบบบางสลิม
อ๋อเหรอ เออ
ผอมมากๆเลยสงสัยเล็กๆ
สู้
แล้วคุณครู
อวบมั้ง
ไปนินทาเขาอีกอ่ะเดี๋ยวเขาดูอยู่นะเออเออไปนินทาเขาอีก
ไม่ใช่ ไม่แต่คุณครูผอมมาก
เออ
เออ กายไปชนครูทีครูกระดูกหักเลยแล้วนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
ชนคุณครูกับคุณครูแข็งหักเลย
คุณครูแขนหักเลยเหรอจริงเหรอ ชนยังไงเนี่ย โอ้
รุนแรงมากเลยเพื่อนนี่ต้องตัวใหญ่มากแน่ๆเลย
ชนขนาดนี้เลยเหรอเออ
น้องกายเมื่อกี้นะหม่าม้าแอบส่องกล้องวงจรปิดเห็นน้องกายแล้วสนุกกับการเก็บเก้าอี้มากๆเลย
ใช่ไหมมีไหม ยกเก้าอี้เหรอ กายยกไหวเหรอ ฮะ
จักไป
เก้าอี้มันเบาๆเองใช่ไหม
ยกไหวเหรอ อืมอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อะไร
อร่อยเหรอครับอืม ไปเดอะมอลล์ไหม
ไป
ไปเหรอทำอะไรเดอะมอลล์
เอ็ม ไป
ฮะ ทำอะไรครับเดอะมอลล์
ไปซื้อขนม
ซื้อขนมเหรอ
ที่บ้านยัง มีอยู่เพียบเลย
นะ
กินให้หมดก่อนได้ไหม มีแต่ซื้อข้าวไม่มีกินออกกินออกไปนิดนึง
อ่ะ
ซื้อข้าวต่อแล้ว
อ่ะอ่ะ bye bye เพื่อนๆดีกว่า
บาย
อ่ะ bye
ปุยปุยบาย
บาย
bye เดี๋ยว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 
บาย
bye bye สิ bye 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 ก่อนสิ bye bye ท่าไหนเนี่ย ไม่เห็นยกมือ
บายบาย
bye bye เลย
บายบายส่งจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วยเร็ว bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยเร็ว
จับจู
จุ๊บจุ๊บอะไรเรามือไม่เห็นเลยไอ้นี่เลยเอาเร็ว
บายบายจับจู
bye bye จุ๊บจุ๊บโอเค
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย